โอเค Google เปิดแอร์
รับทราบกำลังเปิดแอร์
โอเค Google ปิดแอร์
รับทราบกำลังปิดแอร์
จะดีแค่ไหนครับผม ถ้าเราสามารถใช้มือถือของเรานี่แหละครับผม มาพูดคุยเพื่อสอบถามสถานะของแอร์ ว่าเปิดหรือปิดอยู่ สั่งปิด สั่งเปิด สั่งปรับระดับอุณหภูมิ ตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ ได้ทุกที่ ทุกเวลา นอกจากเราจะสอบถามสถานะของแอร์ได้แล้วนะครับผม อีกประโยชน์นะครับของเทคโนโลยีนี้นะครับ ก็คือนะครับ เราสามารถที่จะ สั่งปรับระดับอุณหภูมิ ของแอร์ได้ แบบนี้เลย โอเค Google ปรับความเย็นแอร์ห้องทำงานไปที่ 26 องศา
ได้เลยกำลังตั้งค่าแอร์เป็น 26 องศา
นอกจากนั้นแล้วนะครับ ฟีเจอร์พื้นๆนะครับ เช่นสั่งปิด สั่งเปิดได้ทุกที่ทุกเวลาที่ท่านมีมือถือและอินเทอร์เน็ต ก็ทำได้ง่ายๆ แบบนี้เลย โอเค Google เปิดแอร์
รับทราบกำลังเปิดแอร์
โอเค Google ปิดแอร์
รับทราบกำลังปิดแอร์
สุดท้ายนะครับ ท่านสามารถที่จะ ตั้งเวลานะครับ ปิดเปิดแอร์อัตโนมัติ นะครับ ได้นะครับ แต่ในส่วนนี้ต้องผ่านแอปพลิเคชันของมือถือที่ชื่อว่า Smart Life แบบตัวอย่างที่ขึ้นมานะครับทำแบบนี้ได้เลยเลือกเลยครับ จะวันไหน วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ กี่โมงกี่ยาม จัดไป ถูกอกถูกใจ รบกวนกดไลค์กดแชร์ Facebook YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับผม แก้ทุกปัญหาด้วยเทคโนโลยี ขอบคุณครับ